สวัสดีนะครับ ครับสวัสดี สวัสดียามยามเช้านะครับ สวัสดีนะครับ ครับสวัสดี สวัสดียามยามเช้านะครับ ครับสวัสดียามเช้านะครับ สัญญาณชัดเจนไหมตอนนี้เท่าไหร่ เก้าโมงเศษๆนะครับ อืม นะครับ ทั้ง TikTok ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับ เราก็มา วันนี้ก็เช้าหน่อยนะครับ อืม <coughs> ว่างๆไม่ทำอะไรก็เข้ามาฟังอาจารย์เดชานะครับ นะครับ มานะพูดจาภาษาชาวบ้าน พูดข้อกฎหมายชาวบ้าน การเมืองแบบชาวบ้าน นะครับ อืมนะครับ ก็เรียนเรียนเชิญกันเข้ามานะ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ นะช่วยกันแชร์ ช่วยกันอะไรด้วยนะครับ นะครับ ช่วยกันแชร์นะครับ อืม วันนี้ก็มี
ชาวบ้านการเมืองแบบชาวบ้าน
นะครับ นะครับนะนะฮะ นะครับ ก็เรียนเชิญเข้ามาได้นะครับนะพี่น้องประชาชนที่เคารพรักนะครับ นะตอนนี้ผมก็อยู่ระหว่างการจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ วันนี้คุยสบายๆนะคุยสบายๆนะครับ อืม อืม เดี๋ยวสักครู่นะฮะ นะ เดี๋ยวดูจัดเตรียมอุปกรณ์แป๊บนะครับ อืม อืม ทาง YouTube เป็นไงสัญญงสัญญาณใช้ได้นะครับ ทาง YouTube เป็นไงสัญญงสัญญาณ อ่าใช้ได้นะครับอืมผมก็เตรียมเตรียมอยู่นะครับ นะ เตรียมโอ้โหหลายอย่างนะเนี่ยใช้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเครื่อง ลงทุนเยอะมาเนี่ยนะ <laughs> โทรศัพท์เยอะแยะหมด โชคดีก็มีพรรคพวก ซื้อหามาให้อยู่นะฮะนะครับเนี่ย iPhone รุ่นล่าสุดเลยนะฮะ นะครับเนี่ยที่ผมใช้วันนี้ก็ใช้ iPhone นะฮะ <coughs> อืม มีทั้ง iPhone มีทั้ง Android อะไรเต็มไปหมดนะฮะหลายหลายอันนะครับ ก็สวัสดีก็ใช้ใช้กันทาง YouTube นะฮะคนดูตอนนี้ก็ยังสามร้อยกว่าคนนะฮะส่วน Facebook ก็ หนึ่งพันสี่สิบ คนก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกัน นะช่วยช่วยกันแชร์ไปนะครับ เพราะว่ามันปิดกั้นการมองเห็นเหลือเกินอันนี้ทาง TikTok นะครับ นะครับมาให้กำลังใจอาจารย์เดชานะครับนะ TikTok นะฮะอยากทราบเรื่องผู้เช่าบ้าน เช่าบ้านแล้วหนีก็นะเข้าไปถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วก็ไปแจ้งตำรวจไปเป็นหลักฐานนะครับ นะครับนะแจ้งไว้เป็นหลักฐาน นะครับถ้ามันหนีไปแล้วก็พาตำรวจไปแล้วก็ไปถ่ายวิดีโออะไรไว้ ถ้าเราอยากจะเข้าบ้านเลยก็ล็อกบ้านก็จบนะฮะอันนี้ก็ตอบคำถามทาง TikTok นะครับก็ มีคนติดตามอยู่ สองแสน กว่าคน นะครับ YouTube ก็ สองแสน กว่า Facebook ก็เกือบเกือบอ่า อ่าเอาเท่าไหร่เกือบเกือบแปดแสนก็ประมาณล้านสองนะครับ ถามอะไรก็ได้นะครับอาจารย์ทานข้าวยังยังครับเพิ่งตื่นครับ เอ่อนะครับนะตอนนี้ก็ตอบตอบคำถามคร่าวๆกันไปก่อนนะไปดู YouTube บ้างแหมของเรานี่หลายแพลตฟอร์ม นะและนะครับ ภาพเสียงชัดเจนอาจารย์หัวเราะหน่อย <laughs> ตื่นเช้าก็หัวเราะเลยนะฮะ นะครับนะนะครับ นะก็สบายๆนะครับนะ วันนี้อยากให้คุยเรื่องแม่ค้าไก่ทอดตีกันที่สมุทรปราการได้ครับได้ครับ นะครับ นะเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ติดตามข่าวนะครับก็กราบขอโทษพี่น้องด้วยเพราะว่า คือช่วงนี้มีงานเยอะ นะครับมีคดีสำคัญมีอะไรต่างๆหลายเรื่องนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะเป็นลักษณะเป็นพี่เลี้ยงอยู่เบื้องหลังคดีสำคัญอยู่หลายคดีแต่ก็เปิดเผยไม่ได้เป็นความลับลูกความนะ ก็เลยติดตามข่าวไม่ค่อยครบนะ ก็แม่ค้าไก่ทอดตีกันเนี่ย นะอ่านะครับที่จังหวัดสมุทรปราการเมื่อเช้าผมไม่ดูข่าวแล้วโอเคให้ผมวิเคราะห์ นะครับนะก็มีแม่ค้าไก่ทอดสองล้าน นะทะเลาะกัน นะแม่ค้า ร้านหนึ่งก็เป็นไง เออเออเป็นเด็ก นะอีกอันก็เป็นคนแก่ทะเลาะกันเรื่องหนึ่งขายตัดราคานะครับตัดราคากันแปดบาทกับห้าบาท นะนะนะ ร้านหนึ่งขายแปดบาทร้านหนึ่งขายห้าบาทไอ้ร้านอ่าแปดบาทก็เลยบอกว่าเออกูขายไม่ได้มึงมาตัดราคากูนะส่วนอีกอันก็บอกว่ามึงมามองหน้ากูนะ กูต้องเลยกระทืบมึงอะไรต่างๆนี่สองเรื่องนะ นะนะครับแล้วก็เรื่องที่ว่าเฮ้ยสินไก่ของมึงไม่ไม่ดีนะไก่ทอดไม่สุกบ้างอะไรต่างๆนะครับก็เป็นไงด่ากันไปด่ากันมาก็สุดท้ายก็ลงไม้ลงมือคนแก่ก็สู้ไม่ได้ ร้านคนแก่อายุเท่าไหร่หกสิบ หกสิบหกปีหรือไง ก็โดนอะไรเหล็กเหลือกตีแขนเขินเจ็บนะมีอายุสี่สิบเจ็ดก็เข้าไปช่วย นะก็มีคนถ่ายคงถ่ายคลิปไว้ก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตนะก็เป็นเรื่องปัญหาชาวบ้าน นะทะเลาะกัน คราวนี้ผมติดตามข่าวก็ปลดผู้สื่อข่าวไปถามทั้งสองฝ่ายนะปรากฏว่าไงฮะพูดจาไม่เหมือนกันเลย นะมีการตีกันแต่ว่าพอไปทำสัมภาษณ์ ไอ้ร้านที่เป็นเด็กก็พูดอย่างหนึ่งไอ้ร้านที่เป็นคนแก่ก็พูดอย่างหนึ่ง คราวนี้โดยหลักกฎหมายแล้วเนี่ยให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพถ้ามันมีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทด่ากันไปด่ากันมาแบบนี้